โอ้โหดูสิดูสิ ดูสิดูสิโอ้โห ว้าย
Run.
สวัสดีครับคุณพ่อครับ
สวัสดีค่ะน้องถูกใจค่ะวันนี้น้องถูกใจก็จะมาเล่นโค้กนะคะ
เล่นโค้กกับเมนทอสใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าเรายังไม่เคยเล่นอันนี้เลยใช่ไหมเห็นคนอื่นเขาเล่นกันหมดแล้วเนี่ยเราอยากจะลองเล่นดูบ้างว่าเป็นยังไงต้องทำยังไงถูกใจ
ใช่ แต่น้องถูกใจมีวิธีทำให้มันฟูต้องขยับ เช็คเช็คเช็ค
โอ้โห ดึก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 พอว่าเปิดมาก็ฟูแล้วไม่ต้องเช็คหรอกเดี๋ยวเปิดมามันก็ใส่หน้าเราสิ เอาแล้วนะ
เปิดเลย
เปิดเลยนะ พอก็เอาเมนทอสเนี่ยมาใส่ รวมๆกันแล้วหยอดลงไปดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นพร้อมแล้วยังถูกใจ
พร้อมแล้วค่ะ
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย นี่ขนาดยังไม่นั่นนะเนี่ยใส่แล้วฮะใส่แล้วไปแล้วใส่ไปแล้วใส่ไปแล้ว ใส่ไปแล้ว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 ใส่ไปแล้ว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 
Run.
เปิดเสื้อผ้าหมดเลย
อะไรถูกใจเอาแตงโมมาทำไมอ่ะ
จะมีนะ นี่ไงคะเราจะใส่น้ำโค้กใส่แตงโม
ใส่ลงไปดีด้วยเหรอ
ใช่ค่ะแล้วมันก็จะพุ่งมาจากทางนี้
พุ่งออกมาจากทางนี้เลยเหรอ โอ้โห เราจะใส่เมนทอสก่อนเลย
เราต้องใส่น้ำก่อนค่ะ
ใส่น้ำลงไปก่อนใช่ไหม โอ้โหดูสิดูสิ ดูสิดูสิโอเคถูกใจพ่อจะใส่เมนทอส
สองอัน
สองอันลงไปดีๆนะ
โอเค
พร้อมยัง
พร้อม
ไปไปเฮ้ยไปไปไป เฮ้ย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 เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างระเบิดไหมระเบิดไหมระเบิดไหม
ไม่ระเบิด ไม่ระเบิด
หมดตัวเลย
หมด
หมด อ้าว กลับมาเป็นเมนทอสเหมือนเดิมเลย อ้าว เฟลล้มเหลวไหมเนี่ย
มันไม่เป็นอ่ะ
ล้มเหลว
ทำไมมันไม่เป็นอ่ะ ทำไมมันไม่เป็นอ่ะ ทำไมมันไม่เป็น
เพื่อ fail ไง fail ล้มเหลวไง
แม้ยังเหลืออยู่เอาอีกรอบ
เอาเม็ดอย่างนี้ไปใส่ในขวดนี้แล้วกันสองขวดพร้อมๆกันเลยโอ้โหไหนๆก็ไหนๆแล้วถูกใจเปิดมาเลยปุ๊บใส่พร้อมกันใส่ไปเลยใส่ไม่ใช่ใส่นี้ดิใส่เร็วๆเดี๋ยวเมนทอสหมดใส่เข้าไปปุ๊บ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 ว้าย เฮ้ย เฮ้ย
หนูไม่เหลือ
โอ้โห
แล้วอ่ะ
โอ้โหเละเลยอ่ะ
หนูปวดหัวแล้วว่า
เรียบร้อย
สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องถูกใจด้วยนะคะบ๊ายบาย
แล้วเดี๋ยวจะมาดูการทดลองอื่นใหม่ๆกันนะจ๊ะไปแล้ว
ครูนกเล็กกับน้องถูกใจ